ม่วนเสย ทองไม่กลัวเปียกแล้วน่ะ มันจะเปะเด้ มาแม่ มาเร็ว มา <laughs> หนีมา เอา
ไม่ต้องเรียก จะเล่นน้ำ
หมุนเสย พุ่น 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 เพิ่นสิโดดน้ำได้นั่น เดี๋ยวกันปิดอันผมก่อน นี่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสรายุทธพุทธศิลป์นะคะ วันนี้พามาเล่นน้ำ ไปดูเด็กน้อยเล่นน้ำกันค่ะ ทวนนะ หมุน เบิ่งมันสิไปหาโตป่ะตัววะ
เอา เร็ว
มันสิไปหาโตป่ะ เอา
เร็ว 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 ไป เอา เร็ว เร็ว เร็ว
ปัง ปัง เอ้า ปัง ปัง กันแล้วนะ
โอ้ หมุนบ่ หมุนบ่ อีลิง ลงมา ลงมาลอยน้ำมา
เร็ว เร็ว
เพราะมันหมุนมากกว่า
ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
เอาไป
งูปลา งูปลา
เอา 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 เลิก เลิก แล้วมันก็ไต่ขึ้นโหเธอ เอา
เฮ้ย มันจม มันจมเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นุช มันจม
ไปแล้ว
ดีๆ สิพ่อ อยู่นิ่งๆ สิพ่อ
ไปดิ ถัง ถังไป
ทำไม
ถังโดด
ตึง
เออ มันสิขึ้นคอ มันสิขึ้นโหเธอแล้วนะ มึงยานเปะ มึงแหลนลงมาอย่างก่อนเท้า
ไปกันได้
อุ้ยเด้อ เขาขับรถได้ เขาขับรถได้
เปียก เปียก ถังเต็มตาแล้ว
เฮ้ย
ตก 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 ตก
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ นี่ ทางทองว่ายน้ำมา ต้องจะวางกันมา
แสงมันสูงโพด
โอ้กินมันหมด
ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
ก้อนมัน
ว่ายน้ำไปลง ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำ เอาดูมันจะว่ายน้ำให้ชมทางทองจะว่ายน้ำกำลังซ้อมอยู่
อืม
ว่ายน้ำ นี่คือนักว่ายน้ำโอ้ไปแล้วแล้วเรือดำน้ำไปแล้วกำลังโอ้ซ้อมไว้ซ้อมไว้วิ่ง ไปแล้ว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 
เธอมันเป๊ะเบิร์ดอะเธออุ้มมันเมื่อเด้อ เธอปล่อยมันมองเลิกๆบ้างว่ามันลอยน้ำได้ปะ
ไม่มันจะเปียก
มันเปียกแล้วแหละ
ไม่หลังมันยังไม่เปียกไงยังไงมันยังเป็นชุ่มๆอยู่เอาไป
บอ
เอาไว้พี่อย่าไปเอาแห
ถือซะเลยล่ะ
ไปเอาแหไหม
แต่ก็ปล่อยแต่ก็เอามันไปน้ำ
โอ้ย ไปยุ่ยมันไป ไอ้มันไป มันปลาติดแหแล้ว
มันเป๊ะแล้วเอามาให้เขาไหม
ไปน้ำไปน้ำ
<laughs> เธอแกล้งมันอะ ตีนมันดีจัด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 
ด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
<laughs> เธอเบิ่งนกอันนั้นอยู่ฝั่งพุ้นนะ
โอ้ชีวิต
เห็นนกวะ นกเผลือ
เร็วเร็ว เฮ้ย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 
เอาไปสิเลยแบบนี้เอา
เอามาเร็วมาเร็ว
หาแม่บ่ หาแม่มา
มาเร็ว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 
ไปหาพ่อไป บ่ <laughs> โดดดองดองลงน้ำไป
ไอ้ มาเร็วมาเร็ว
อุ้มไหม ไปแล้ว
เอาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เล่นน้ำร้อนได้อีกนี่ สนุก
มาเร็วมาเร็ว
อุ้มไหม
จะจม
<laughs>
อุ้ยจมน้ำ ไปเราไปงมปลากัน ฮ่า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  ตายเนี่ยครั้งนั้น ไปเล่นน้ำกันนะครับ เอามาเร็ว
ไปกับบ้าไปโลดแค่วันนี้ตายแล้วข้างเอา
อยู่ไหนวะเนี่ย
บอยมึงเอาดีๆนะบอยมึงพากูมาทำอะไรตรงนี้
โอ้ถังจะรั่ว โอ้ใจเต้นเต้นเต้น
<laughs>
เล่นน้ำไปเล่นน้ำไป โอ้หายใจแห้งเลยวะ ไอ้มันย่าน เอ้ยหางเปียกเอ้ย
เอาสบู่ปะ
โอ้ยมันจะตกมันจะตกมันจะตก
ถ้าเอาเนี่ยมือแรงมาขี่รถมาอาบน้ำพีแล้วเนาะ
เกิน อันไหนรถขอบใส่อยู่
เอานะ
โอ้ได้มา นึกว่ายังไม่ได้ขนาดนอนเล่นนะเนี่ยได้ปลานิ่นจองโตบุญ
เขาบอกแล้ว
เยี่ยม อีทางทองมันโตมานด้วยนี่
มันจะคานไปนะทางน้อง ทางท้องว่ายน้ำไป
นี่เล่นเล่นกับอีทางทองได้ปลาเฉย
ถัง
เมื่อกี้อะไรมันออกจากหินเลยเมื่อกี้ผมหิน
อืม ซิเลอร์ไปทางพูนนะได้จากตัว
ไปเร็ว
ได้หลายอยู่
ถัง
ขนาดเป็นตัวเนี่ยหลายอยู่
โต
ปลาหน่อย
เออตึกเอาเลย
อย่า
หว่านแหเอามันเลย
ปลดยาก
หว่านแหเอาอีถังน้อยๆนี่
ถังไปเร็ว
เออทางน้อยๆนี่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
ว้ายโดดน้ำมาลอยโดดน้ำไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำวะ
ถัง ถังทอง
เอาอายุยมาเด้อหมาใหญ่ทางภูมันเหลียวเห็นอีทางแล้วนะ โอ้มันสิกัดปลาสิจับปลาก็พอ มาลูกมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่เอาแล้ว
มาเร็ว
ไอ้นี่
มาเร็ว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  มาเร็ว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 มาตุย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 ไปแล้วไปหาพ่อมาเลยจอย จอย จอยรู้เธอจอย จอยตายตายตาย
ตายน้ำตายน้ำ
หน้ามันตื่น มันตื่นตื่น ตลกอีหลังหน้าตลกมากเลย